สวัสดีครับ วิถีบ้านเฮาคือเก่าครับ มื้อนี้พามาอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าครับเดี๋ยวติดตาม พามวลบรรยากาศครับนี่ประมาณห้าโมงแลงครับ บรรยากาศ เดี๋ยวไปชมครับ ครับ มื้อนี้อยู่ไร่รัตนภิบูรณ์คือเก่าครับ ไร่รัตนภิบูรณ์ หลังจากเมื่อวานนะครับให้เพิ่นมาไถ ไถกบตอฟาง ประมาณเดือนกว่าแล้วครับ มื้อนี้ก็หมู่บ้านก็ให้มาไถ ยกร่อง ยกหน้าดินขึ้นแล้วก็ปั้นครับปั้นไว้ เพื่อที่สิยกร่องนะครับ ยกร่องแล้วก็เตรียมแปลงร่องปลูก บักถั่วบักแตงบักฟักบักแฟง พริกบักเขือ ผักกาดแมงลักโหระพาครับสิลองเบิ่งปลูกสุอย่างครับ นี่ก็ เตรียมดินไว้ครับ เดี๋ยวบัดอื่น ถ้า ปลูกจังไหนก็สิพามาอัปเดตครับเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งครับ นี่บรรยากาศก็แดดร่มลมตกครับเย็นๆมาอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าครับ บรรยากาศนี่ครับ ตะไคร้กำลังงามครับ แค่ครับ แค่นา หลังจากที่ ได้เฮ็ดระบบน้ำแล้วครับพูนทั้งพูน เห็นทางสีฟ้าสีน้ำเงิน เฮ็ดแล้วเขาก็สิ <coughs> พอได้น้ำพักถังไว้ ยามนั้นก็เปิดหดครับ ก็เลยสิลอง มาปรับไถที่ตรงนี้ครับ ที่ทั้งเบิดก็ประมาณ นี่ไถเบิดประมาณห้าไร่ครับแต่ก็บ่ฮอดดอกเพราะว่า เราขุดคูไปนำเหลือประมาณสี่ไร่นี่ สี่ไร่ ไปก็ยกสิยกร่อง ปลูกถั่ว ฟักแฟงเขือบักอึหยังซั่นครับลองเบิ่ง ติดตามเบิ่งครับ พามาเบิ่ง นี่พา มาอยู่ไร่อยู่นา บรรยากาศยามค่ำครับ เมฆ สีรัวๆอากาศก็เย็น หลังจากที่สามสี่มื้อมานี่โอ้ เย็นจะเยือกทีเดียวครับลมนำ หนาวนำ จังหวะครับบ้านเฮา อันนี้ก็ ฝากติดตามครับ ตามได้เรื่อยๆสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าแต่เรื่องราวการเฮ็ดการเกษตร เรื่อง ความ เป็นไป ชีวิต การเป็นอยู่ของบ้านๆเฮานี่แหละครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วแต่ช่วงเทศกาลฤดูกาล นี่ก็เป็นบ่อนะครับ ที่เฮา ขุดไว้ครับ ประมาณ เกือบงานหนึ่งครับงานนี้ พาเบิ่งบรรยากาศครับ อาจารย์นี้ก็ฝากติดตามครับ ได้ทั้งช่อง YouTube ครับ ช่องวิถีบ้านเฮาครับ โดย ผมบอยวิถีบ้านเฮาก็สิได้พาพี่น้องมา เบิ่งเรื่องราวความเป็นไป ต่างๆในชีวิตนี่แหละครับอ่ะสวัสดีครับ